ขอพาไปต่างประเทศ
ไปไหนล่ะ
ญี่ปุ่นก่อน
ญี่ปุ่นเลยนะ มีอะไรน่าสนใจญี่ปุ่นฮะ
อยากให้เปิดคลิปไอ้คือทุกคนรู้ว่าญี่ปุ่นมีหลุมหลุมหนึ่งเกิดขึ้น
ใหญ่มากน่ากลัว
ลองดูดูดูภาพหลุมก่อนแล้วกันฮะ ก่อนที่จะไปดูคลิป
อ่าไหนขอดูหน่อยฮะ
ดูภาพหลุมที่ญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยคือ
เกิดเหตุการณ์หลุมยุบขนาดใหญ่ที่ฟุกุโอกะของญี่ปุ่น
ถูกต้องฟุกุโอกะเนี่ยเป็นเป็นคือญี่ปุ่นเนี่ยมีเกาะอยู่สี่เกาะหลัก
อ่า
อันนี้คือหลุม
ใหญ่มากอ่ะ เขาบอกว่ามันลึก
หลุม
สิบห้า เมตรคุณ
ครับ
สิบห้า เมตรคือ สาม เท่าของสะพานลอย ซ้อนกันขึ้นไป สาม ชั้น
อ่า แล้วดูนั่นนะมีท่อส่งไฟฟ้าระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายก็ลงอยู่ในนั้นนะฮะ
อืม
แล้วนี่คือใจกลางเมืองเรียกว่าเอ่อเมืองหลักเมืองคล้ายๆเมืองเอกของฟุกุโอกะ
เมืองเอกของเกาะคิวชูใช่ไหม
ของเกาะคิวชู
อ่า
แล้วก็เป็นเมืองเป็นเมืองคือเป็นจังหวัดเอกของเกาะคิวชู แล้วเป็นเมืองเอกของจังหวัดนั้นอีก
อ๋อ อ่าอ่าโอเค
นะฮะ คือจินตนาการง่ายๆ นี่คือแยกสาทรสีลม
โอ
แยกประมาณว่าสาทรสีลมนราธิวาสตรงนั้นมีหลุมตรงนี้เกิดขึ้น
้ อ่าอ่าอ่าตายแล้วสิเนี่ย
นะฮะ อ่า แล้วก็เท่านั้นไม่พอพอเกิดหลุมขึ้นเสร็จปุ๊บ น้ำเนี่ยมันมีระบบประปา มีระบบอะไรในนั้นด้วย น้ำท่วมหลุม
อ่า
นะ แล้วใครจะเชื่อว่าผ่านไปเจ็ดวันกลับมาดีเหมือนเดิม เปิดคลิปที่เป็นเอ่อกล้องวงจรปิด
อืม
ของสี่แยกสี่แยกอ่านี้ดูไปนะครับในระหว่างเราเล่า นี่คือเป็นคลิปที่รีวายตั้งแต่เป็นหลุมจนกระทั่งคนมาซ่อม แล้วเสร็จภายใน
อืม
เจ็ด วันได้ยังไงเราว่ากัน
อ่ะ
จากเพจสรุป
โอเค
เพจสรุปเนี่ยสรุปเรื่องเอาไว้เขาบอกว่า
ได้ครับ อืม
ญี่ปุ่นคิดญี่ปุ่นทำเปลี่ยนหลุมยักษ์ให้กลับเป็นถนนได้ใน เจ็ด วันทำกันได้ยังไง
อ่ะ
มาซ่อมแถวประเทศไทยบ้างไหมลองดูกัน
ครับ อ่ะ คืองี้
หนึ่ง
คืองี้ เพจสรุปก็จะขึ้นคืองี้ตลอด
ใช่
เมื่อวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายนปรากฏหลุมยุบขนาดใหญ่กลางถนนหน้าสถานีฮากาตะ
ครับ
ที่จังหวัดฟุกุโอกะของญี่ปุ่นทำเอาผู้คนเดือดร้อนไปทั่ว
อ่า
แต่ผ่านไปเพียงหนึ่งสัปดาห์หลุมหายไปแล้ว
อืม
กลับกลายเป็นถนนเหมือนเดิมเปิดให้รถวิ่งได้เฉย
อ่า
ชาวโลกตื่นตะลึงว่าเฮ้ย นี่ขอพรเทพมังกรกันหรือยังไง ทำไมถนนมาถึงซ่อมเสร็จไวเวอร์ขนาดนี้
อ่าแล้วคนละข้อ
อ่า
ข้อสองเขาบอกก่อนจะไปดูว่าเขาทำกันยังไงเนี่ยลองมาย้อนเหตุการณ์ดูนิดนึงว่าเมืองฮากาตะคืออะไร
ครับ อืม
เมืองฮากาตะคือศูนย์กลางของจังหวัดฟุกุโอกะ
อ่า
จังหวัดฟุกุโอกะเป็นเมืองเอกของเกาะคิวชูญี่ปุ่นมีสี่เกาะคิวชูอยู่ล่างสุด
อ่า อืม
เมืองเนี้ยถึงจะไม่ใหญ่เท่าโตเกียวโอซาก้าแต่ก็เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดในเกาะคิวชูนี่เอง
อืม อืม
สำคัญเบอร์ไหนเอาว่ามีสนามบินระหว่างประเทศ
อืม
มีรถไฟความเร็วสูง
อืม
แล้วก็สถานีฮากาตะเนี่ยเป็นสถานีหลักเสมือนสถานีสยามเลย
ครับ
อืม
ข้อต่อมานะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย หลุมมันยุบตอนเช้ามืด
อืม ครับ
ประมาณตีห้าของวันที่ แปด พฤศจิกายน
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะกำลังมีงานก่อสร้างรถไฟใต้ดินส่วนต่อขยายของเส้นนานาคุมะ
ครับ
แล้วจู่ๆเพดานอุโมงค์ที่คนงานกำลังทำงานกันอยู่ก็เกิดร้าว
ครับ
แล้วก็มีน้ำมีโคลนไหลลงไป
อืม
คนงานทุกคนก็เลยหยุดทุกอย่างแล้วรีบอพยพออกมาก่อนที่อุโมงค์มันจะพัง
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดหลุมยุบในเวลาต่อมาโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
ครับ อ่า
นะครับ
สี่เนี่ยเขาบอกว่าหลุมที่ยุบเนี่ยใหญ่มากขนาดประมาณว่าสนามบาสเกตบอลสองสนาม
อ
ความกืว้างนะเท่าสนามบาสสองสนาม
ม อืม
ลึกลงไป สิบห้า เมตรข้างใต้ถนนเนี่ยมีระบบท่อน้ำท่อระบายน้ำระบบน้ำไหลมาท่วมจนเต็มหลุม
อืม ครับ
มีท่อสายไฟมีท่อแก๊สญี่ปุ่นไม่ใช้แก๊สเป็นถังแล้วนะ
อืม อืม ฮะ
ญี่ปุ่นใช้แก๊สส่งไปตามท่อ
ครับ
แล้วก็สายโทรศัพท์ พอถล่มลงไปเสร็จปุ๊บระบบพวกนี้ก็จะถูกตัด
อืม
ทำให้พื้นที่ใกล้เคียงบอกและจินตนาการเหมือนสาทรสีลมอ่ะ
อืม
ก็จะถูกตัดน้ำตัดไฟตัดแก๊ส ตัดโทรศัพท์ทำอะไรไม่ได้เลยที่แย่คือตัดเน็ตด้วย
อืมฮะเขาบอกว่าโชคดีมากที่ตอนนั้นคือเช้าตรู่ตีห้า
ครับ อืม
คนงานก็ทำการปิดกั้นถนนไม่ให้รถยนต์และคนผ่านเข้าไปได้เลยเลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
อืม ครับ
นี่หนึ่งนะนะ
ครับ
ทำงานทันท่วงที
อืม
จากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะไม่มีคนได้รับบาดเจ็บแต่ว่าผลกระทบทำให้บริเวณนั้นถูกปิดกั้น
ครับ
อาคารรอบๆถูกขอให้อพยพคนออกใครทำงานแถวนั้นไล่กลับบ้าน
อืม เพราะมันเสี่ยงอะนะ
ไม่ให้ทำอืม
คราวนี้ต่อไปเขาบอกว่าจากสภาพความเสียหายขนาดนี้ ขนาดนี้คือขนาดในภาพเนี่ยนะครับ
อืม
มีคนก็วิเคราะห์ว่าอาจจะต้องใช้เวลาซ่อมแซมอย่างน้อยเป็นเดือนๆกว่าจะกลับมาใช้ได้
อืม
แถมครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะ เพราะว่าปี
อืม
สองพัน กับปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเคยมีเหตุการณ์ครั้งนี้มาแล้วเหมือนกัน
อืม
แล้วก็สาเหตุที่เกิดหลุมยุบเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการสร้างรถไฟใต้ดินเช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะ แต่ว่าครั้งนี้ใหญ่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมา
ครับแต่ว่ามันมีคนอยู่คนหนึ่งเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
ครับ
คิดว่ามันน่าจะซ่อมได้ไวมากกว่าที่คนทั่วไปคิดไว้
อืม นี่นับถือมากจากใจจริง
ใช่ฮะคนคนนั้นคือคุณโซอิจิโร่ทาคาชิมะ
ครับ
เป็นนายกเทศมนตรีฟุกุโอกะ
เป็น เอ่อ คืออยากบอกว่าเป็น เป็นนายกเทศมนตรีอ่ะ
อืม
คือนายกเทศมนตรีเนี่ย
เล็กกว่าผู้ว่าอีก
เล็กกว่าผู้ว่าคือนายกเทศมน
หรือเปล่าเล็กใช่เล็กกว่าผู้ว่าอีกนะ
นายกเทศมนตรี อืม
เล็กกว่าผู้ว่าเหมือนเป็นเขตเทศบาลขนาดใหญ่ใช่ไหมที่อยู่ในจังหวัดนั้นน่ะ
มันเป็นอ่า ใช่ คือเล็กกว่าสส เล็กกว่าหน่วยงานรัฐ
อ่า
นี่คือเล็กกว่าระดับกระทรวง
ครับ
แต่ด้วยความที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการปกครองแบบกระจายอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจในการสั่งการในการดูแลในการ
อืม อืม
react กับสถานการณ์วิกฤตทั้งหลายเนี่ยเขาทำได้เลย
อืม อืม
โดยไม่ต้องไปคอยอย่างนั้นอย่างนี้ดูต่างๆนานา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยน่าศึกษาเป็นโมเดลในการกระจายอำนาจ
ครับ ครับครับ
แล้วกระจายอำนาจนี่คือให้เขาทำอำนาจจริงๆนะฮะ
อืมอย่างเช่นนายกเนี่ยคนนี้นายกเล็กเนี่ยก็รีบเข้าไปดูที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว
ต่อ เออ ครับ
ประสานงานทุกฝ่ายให้บรรเทาปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
มีอะไรบ้างจัดเส้นทางจราจรด้วยตำรวจและอาสาสมัคร
ครับ
เอาให้การจราจรโฟลว์ก่อนโดยไม่ต้องใช้แยกนั้น
ถูกต้อง
กู้ระบบไฟฟ้าประปาประปาแก๊สอินเทอร์เน็ตอื่นๆให้กลับมาได้รวดเร็วที่สุด
ครับ
จนสุดท้ายจำกัดพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้ไฟใช้แก๊สใช้น้ำใช้เน็ตเนี่ยเหลือเพียงแค่อาคารที่เราเห็นรอบๆ
อืม
แต่นอกนั้นใช้ได้หมด
อ่า
อ่า
เท่านั้นไม่พอ
อืม
จัดตั้งวอลลุ่มเฉพาะกิจชื่อ All Fukuoka
อือหือ
ที่ประกอบด้วยทีมงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อร่วมมือแก้ปัญหานี้ รวมถึงการใช้บล็อกส่วนตัวในการสื่อสารเป้าหมาย
อืม
นะกับประชาชนว่าเราจะต้องคืนชีวิตปกติให้ชาวฟุกุโอกะให้เร็วที่สุด
อืม
แม้ว่าจะเร็วขึ้นสักหนึ่งชั่วโมงก็ยังดี เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น
ครับ
แต่เป็นวิกฤตที่ทั่วโลกจับตาดูเช่นกันเพราะข่าวไปทั่วโลกนะฮะ
อืม อืม
ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจแสดงพลังที่แท้จริงออกมาให้ญี่ปุ่น
อืม อืม
ให้โลกได้เห็น
อ่า
นี่คือสิ่งที่คุณนายกรัฐมนตรีเขาโพสต์ไว้ในบล็อกของเขา
นี่คือเป้าหมายของเขาแล้วเขาทำได้นะ
ครับ
แผนงานซ่อมสร้างจากการวิเคราะห์ร่วมกันของทีมที่เกิดจากการตั้ง War Room All Fukuoka คือ จะต้องซ่อมชั้นล่าง
อืม
ขึ้นมาบน
อืม
ขั้นแรก ต้องถมหลุมที่ยุบลงไปก่อนเพื่อเป็นฐานราก
ครับ
แล้วจากนั้นน่ะค่อยมาซ่อมสาธารณูปโภค
ครับ
ไอ้พวกท่อประปาสายไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตท่อแก๊สแล้วก็ค่อยทำผิวถนนข้างบนฉาบเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
นี่ขั้นตอนวางไว้คร่าวๆแบบนี้
คือมันไม่ใช่แค่เอาดินมาเทแล้วเทปูนถนนลาดยางไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีระบบภายข้างใต้ที่มันเชื่อมต่อกันเยอะด้วย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวคุณดูนะว่าเขาทำยังไงอ่า
ครับ คือพูดเนี่ยอาจจะง่ายแต่ทำยากกว่า เพราะความท้าทายแรกสุดคือการอุดหลุมขนาดใหญ่ยักษ์ที่เต็มไปด้วยน้ำได้ยังไง
อืมอืม
สูบน้ำออกก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องอาศัยน้ำพวกนี้รองรับน้ำหนักพื้นถนนส่วนอื่นๆด้วย
พูดง่ายๆคือถ้าสูบน้ำออกมันจะลุบยุบไปอีก
มันมี มันจะโปร่งพออ่ามันจะเป็นคือหลักวิศวกรรมฟิสิกส์ของมันอ่ะ มันจะมีแบบน้ำหนักหายไปอ่ะมันก็จะถูกแทนที่ด้วยบางอย่างอื่นแล้วจะยุบลงมา
อืม อืมอืม ครับ อืม
คราวนี้เอ่อดังนั้นต้องหาทางถมดินลงไปทั้งอย่างนั้นเลย แล้วก็รอให้มันแข็งตัว เขาบอกพระเอกของงานนี้คือดินผสมชนิดพิเศษ
อืม อืม
ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นดินเหลวผสมคอนกรีตสามารถแข็งตัวได้เร็วแม้อยู่ในน้ำ
อืม
ดินผสมสูตรนี้เนี่ยเป็นฟังดีๆนะ
อืม
ผลงานวิจัยของนักวิจัยญี่ปุ่นเองตั้งแต่ปี
นี่
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มีชื่อเรียกว่าริวโดคาโชริโด
โอ้โห เออ
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน เอาสิ่งที่ญี่ปุ่นคิดเองมาทำเรื่องดินแบบนี้
อืม
ผลงานวิจัยใช้จริงได้หน่วยงานรัฐ
อืม อืม
ก็เอาผลงานวิจัย
มาใช้
ไปใช้ได้ แล้วคนที่เผยแพร่งานวิจัยก็ให้ใช้
ไม่ใช่ไว้บนหิ้ง perfect นะ
ถูก
ถือว่า perfect เป็นการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่คิดค้นโดยคนประเทศตัวเอง
แล้วอย่างที่บอกอันนี้ไม่ได้ต้องพึ่งแบบชินโซอาเบะต้องจะแบบลงมาดูรอนายกเป็นปัญหาดราม่าไปด่านายกกับเรื่องแค่ที่เกิดในจังหวัดหนึ่งแต่รัฐมนตรีดูแลเองหมดเลย
ไม่ต้องเลย เออ เออนายกเทศมนตรีจัดการหมด
คือท่านสะท้อนได้หลายมุมนะฮะจากเรื่องนี้
อืมแล้วดินชนิดนี้มันพิเศษอย่างที่นดบอก
อืม
ปกติแล้วคอนกรีตเนี่ยนะ
ครับ
ใส่ลงไปในน้ำมันก็ไม่แข็งอ่ะ
อ่า
ไออันเนี้ยมันใส่ลงไปมันก็แข็งอยู่ดี
ครับ
ปัญหา ต่อมาหลุมมันใหญ่
อืม
ต้องใช้ดินจำนวนมากแล้วดินผสมเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณสมบัติมันแข็งตัวเร็วมาก
ครับ
ทำให้ไม่มีผู้ผลิตดินพิเศษเจ้าไหนเลยที่เตรียมผสมไว้ก่อนล่วงหน้าเอาไว้ขาย
อา
มันต้องสั่งผสมผลิตกันสดๆแล้วก็เอารถน่ะไปขนไอ้ดินพิเศษชนิดนี้
อา ครับ
มาที่หลุม
อา
ซึ่งที่ที่ผสมดินเนี่ยห้ามอยู่ไกลจากหลุมเพราะถ้าอยู่ไกลจากหลุมระหว่างที่วิ่งรถมาดินมันแข็งอยู่ในรถเลย
อา อา
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่โชคดีมากๆเขาบอกว่ามีบริษัทบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทผสมสูตรดินนี้ตั้งอยู่ในฟุกุโอกะ
ครับ
เจ้าหน้าที่รีบโทรศัพท์ไปหา
อา
ตั้งแต่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงแรกหลังจากเกิดหลุมยุบ
อืม ครับ
อืม
นี่แหละ จากนั้นเนี่ยปฏิบัติการการถมดินก็เกิดขึ้น
อืม
นะฮะ รถผสมปูนถูกระดมจากทุกที่
อืม
เพื่อมาช่วยงานนี้
อืม
ขนดินผสมมาเทใส่หลุมทั้งวันทั้งคืน
อ่า
ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้ดินไปมากถึง สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร เทียบเท่ากับจำนวนรถผสมปูน
อ่า
เจ็ดร้อยแปดสิบ คันรวมกัน
โอ้โห
จนสามารถเทดินอุดหลุมยักษ์ได้ในเพียงหนึ่งวัน หลังเหตุเกิดเหตุการณ์นี้
วันเดียวคุณผู้ชมผมขอให้ replay เอาเอาเอาภาพนั้นขึ้นมาอีกครั้งที่หมุนเร็วๆเนี่ย
คือจะเห็นรถปูนไปมาไปมาไปมา
รถปูนไปมาเนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบคันผสมปูนพิเศษ
อืม
อุดหลุมขนาดยักษ์ขนาดนี้คุณวันเดียว
แล้ว แล้วเนี่ยคิดว่าอะไรดีคือทำไปเลยนะฮะ ไม่ได้ต้องแบบรอตั้งงบรอคุย
เซ็นอนุมัติ
รอเคาะ รอ
อืมอืม
ต่างๆนานา
อ่าอ่าอ่าจากนั้นนะ
อืม
หลุมเนี่ยถูกถมไปแล้วนะ
ครับ
รอให้ใช้เวลาสักพักเพื่อรอให้ดินแข็งตัวแล้วก็มากกว่านั้นนะฮะ
อืม อืม
นี่ญี่ปุ่นจริงๆ
อา
ในระหว่างที่รอดินแข็งตัวเนี่ยไม่เกินหนึ่งวันเนี่ย
อา
ก็เอาตัวอย่างดินเจาะออกไป
อืม อืม
ไปทดสอบความแข็งในแลบด้วยเครื่องวัดมาตรฐาน
อืม อา อืม
เชิญผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบเพื่อความมั่นใจ
อา
ระหว่างนั้นแผนงานเดินต่อไปทีมต่อไปที่เข้ามาทำงานหลังจากมีละ อุดหลุมละ
ครับ
ทีมซ่อมระบบไฟฟ้า
อืม
ตามด้วยทีมซ่อมท่อน้ำ
อืม
ซ่อมระบบซ่อมระบบสื่อสารแล้วก็ซ่อมท่อแก๊สตามลำดับ
อา ครับ
ระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดหลุมยุบวันที่แปดนะ
อืม
ทั้งหมดกลับมาใช้ได้ perfect อีกครั้งคือวันที่สิบสามพฤศจิกายนห้าวัน
ครับ ถูก บางทีนะเวลาอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ไฟฟ้าที่บ้านหลุดระบบสายเงี้ย โทรเรียกทีกว่าจะได้ช่างเป็นอาทิตย์อะ
ใช่
นะ
ล่าสุดผมอินเทอร์เน็ตที่ห้องอ่ะ
เออ
มันใช้ไม่ค่อยได้นะ
ครับ
ถ้าโทรวันเสาร์ ก็ว่าจะมาเนี่ยวันพฤหัสเนี่ย
เนี่ย
เออ
นะ
เออ
คือแบบบางทีอ่านแล้วก็หดหู่อะนะกับความแบบว่า
นะ เนาะเนาะเนาะ
perfect ของประเทศอื่นเขา
อ่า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 ยังไงต่อฮะ
คืนวันที่ สิบสามครับ
ครับ
ทีมซ่อมผิวถนนแล้วก็ระบบจราจรกลับมาจัดการต่อ
อืม
ทีมงานใช้เวลาทั้งคืนในการราดปูพื้นถนนตีเส้นติดตั้งระบบสัญญาณ
อืม
วันรุ่งขึ้นเสร็จ แต่งานก็ต้องมาสะดุดเพราะฝนตก
อ๋อ
ทำให้ต้องหยุดงานเพื่อรอฝน พอฝนหยุดก็ทำงานที่เหลือต่อจนเสร็จ แล้วเท่านั้นไม่พอนะ ไม่ใช่แค่สักจะทำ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 กินงบประมาณไม่มีนะฮะ
อืม อืมอืม อืม
ทำเสร็จปุ๊บ ลากเชิญผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบอีก
อ่า ถูกต้อง คราวนี้เรามาดูเรื่องของการสื่อสารของเขาอะนะ
ครับ
นายกเทศมนตรีทาคาชิมะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้าง ระดับอาจารย์มหาวิทยาลัยเข้าไปช่วยตรวจสอบกระบวนการทั้งหมด
อืม
ในระหว่างนั้นเปิดให้นักข่าวทุกสำนักเข้าร่วมประชุมด้วย
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดข้อสงสัยคลางแคลงใจกัน
อืม
เพราะว่าอะไร
อืม
ในมุมกลับการซ่อมแซมถนนที่ใช้เวลาสั้นขนาดนี้
อืม
มันไวเวอร์เป็นการ์ตูนนะนะเขาเขียนไว้เนี่ย
อืม
มันก่อให้เกิดคำถามต่อประชาชนชาวฟุกุโอกะว่าซ่อมเร็วแบบนี้
อืม
มีมาตรฐานความปลอดภัยหรือเปล่า
คือถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยคงจะถามว่าแบบทำไมทำแบบนี้ใช้เงินอะไรยังไง
อ่า
แต่ของเมืองญี่ปุ่นนี่เขาคำถามแรกคือปลอดภัยไหมล่ะ
ปลอดภัยไหมล่ะ
อืม
มันซ่อมเร็วเกินไปในความคิดเขา
ครับ
นายกทาคาชิมะโพสต์ผ่านบล็อกไว้ว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน
อืม
ผมได้ขอให้ทีมงานซ่อมแซมให้กลับมาชนิดที่จะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำสองได้อีก
อ่า
และถ้าผู้เชี่ยวชาญไม่รับรองก็จะไม่เปิดถนนให้ใช้งานเด็ดขาดครับ
ครับ
อืม
เขาบอกว่าจนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย
อืม
เอ่อ หลังตรวจสอบยืนยันโดยผู้เชี่ยวชาญที่เชิญมาเนี่ย
อืม
เอ่อ ถนนที่เคยเป็นหลุมยักษ์ก็กลับมาใช้งานได้
ครับ
ส่วนที่เพิ่มเติมคือความแข็งแรงที่มากกว่าเดิม สามสิบ เท่า
นี่ไงฮะ
จากทั้งตัววัสดุและทุกอย่าง
ครับ
เท่านั้นไม่พอเขาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดหลุมยุบครั้งนี้ด้วย
อืม
ซึ่งจะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากคนนอกเข้ามาร่วมเป็นกรรมการสอบสวนด้วย
อืม
นะฮะ ก็เอาว่า เขามองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งอะ
ครับ
ความรวดเร็วความสะดวกความสบายของประชาชนเป็นที่ตั้งความคล่องตัวของการดำเนินเศรษฐกิจในเมืองเป็นที่ตั้ง
อืมอืม อืมอืม
ไม่ได้ต้องมารอหาว่าใครผิดก่อนที่ทำถนนยุบการตั้งจัดสรรงบประมาณการ
อืม ครับ
คือมันต้อง reaction เร็วในขนาดนี้และในระดับ
ครับ ครับ
เอ่อ ท้องถิ่นระดับนี้ก็ทำได้
เนี่ยเขาปิดท้ายนะเขาปิดท้ายว่าถ้าไม่รีบซ่อมหลุมเราอาจจะได้เห็นสาวๆฟุกุโอกะไปยืนอาบน้ำอยู่ริมขอบหลุมอ่ะ
ครับ ถูกเขาประชด
คุณคุณคุณคิดดูนะฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
อันนี้คือหลุมลึกขนาด
ครับ
สิบห้า เมตร
ครับ
คุณลองเปรียบเทียบกับประเทศไทยที่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ
ครับ
มีคนไปอาบน้ำตามถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
อืม
หลุม หรือแค่เนี้ย
ครับ
หรือแค่เนี้ย กว้างแค่เนี้ย นะฮะหลายๆหลุม
อืม เขาบอกว่าเนี่ยปฏิบัติการ All Fukuoka เนี่ยนะเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากของระบบการจัดการงานฟื้นฟูภัยพิบัติ
อืม ครับ
เพราะว่าเริ่มตั้งแต่การที่มีผู้รับผิดชอบเข้าไปรู้ปัญหา
อืม
ผู้รับผิดชอบก่อนมีอำนาจก่อน เข้าไปรู้ปัญหา นะ รู้เสร็จปุ๊บจัดตั้งทีมรับมือภาวะฉุกเฉินขึ้นมาทันที
อืม
พอรู้เสร็จแก้ปัญหาไปได้อย่างฉับไว มีแผนการปฏิบัติงานเป้าหมายช่วงเวลาที่ชัดเจนทำได้จริง พร้อมสื่อสารไปกับทุกคนที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดในเวลาเดียวกัน
อืม
อย่างมีเอกภาพทุกอย่างก็ทำงานหน้าที่ของตัวเองไป
อืม
แล้วก็ยังมีการสื่อสารประชาชนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทำให้การทำงานเนี่ยราบรื่น
ครับ
น่าชื่นชมอย่างแบบสุดๆ
แหม กลับมาคิดถ้าเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย คุณคิดว่าหลุมขนาดนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ ใช่
อ่า เอา เปรียบเทียบกับการขุดอุโมงค์ตามแยกต่างๆ อะไรแบบนี้นะ อืมคือถ้าสมมติว่าต้องการที่จะเร่งจริงๆเนี่ยประเทศไทยยังไม่สามารถทำให้ทำให้ประชาชนเห็นได้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการความด่วน
ใช่ ครับ
ในการทำ
ครับ
เรายังทำให้เห็นไม่ได้
อืม
เพราะว่าติดขัดเรื่องอะไรอ่ะคุณผู้ชมลองกลับไปคิดเองว่าเรื่องของระบบราชการหรือเปล่า
ถูก
เรื่องของระบบราชการรวมศูนย์รวมศูนย์เสร็จแถมซับซ้อน
อืม
มีการทุจริตคอร์รัปชันใช่หรือไม่
อืมอืม
ระบบของการสื่อสารเวลาเกิดภาวะวิกฤตเป็นอย่างไร
ถูกต้อง
โอ้นี่ซ่อมหลุมที่ญี่ปุ่นนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการบริหารจัดการบ้านเมืองของประเทศอื่นๆที่ควรจะดูเป็นเยี่ยงอย่าง
อื ม ถูก ใช่ครับ
อย่ามองในมุมของการทำให้ถนนเรียบอย่างเดียวมันซ่อนไว้ด้วยไว้ด้วยโครงสร้างของรัฐเลยล่ะในการจัดการกับหลุมยุบหลุมเดียวเนี่ย
ใช่ ใช่ ถูกต้อง แล้วดูดิไม่ใช่โตเกียวไม่ใช่ระดับ
อืม เนอะ
คืออย่างที่บอกนั่นคือหลาย ๆ มุมจริงๆครับ
อืมมันหลายมุมมากเลย อาหวังว่าก็คุณผู้ชมดูข่าวหลุมยุบนี้แล้วก็น่าจะสะท้อนหลายอย่างให้ได้
ครับ
กับประเทศไทยของเราไม่ได้เอามาเล่าให้สะใจแต่ว่าอยากจะให้พัฒนา
แล้วเนี่ยอย่างนักการเมืองอย่างนายกรัฐมนตรีคนเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องขายข้าวกิโลละยี่สิบบาท ไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำแค่เนี้ยประชาชนก็รู้แล้วว่าแก้ปัญหาได้
อืมอืม ครับครับ
ถูกไหม?